ครูต้อมครูต้อมไม่เข้ามาโรงเรียนอ่ะงานเข้าทรายเลยมีเด็กคนหนึ่งเขามาหาครูต้อมเขามีปัญหาเขาน่าสงสารมากเลยเขาอยู่นี่ ฟังนะฟังนะ
ผมเสียใจมากนะที่พี่ชายของแม่เสียชีวิตไป ผมเสียใจน้ำตาจะไหลอยากยืนตรงนั้น ที่เมียเคยยืน
บาเลยดิเร็วมีอะไรจะบอกครูต้อมทำไม
คุณต้อม ผมคิดถึงไปจะมายี่ไม่ไหวนะ
บาร้องไห้ทำไม เมื่อกี้เรื่องอะไรเป็นอะไรอะไรอะไรเก็บเมื่อกี้บาเป็นอะไรไหนบอกครูต้อมสิ น้ำตาลูกผู้ชายแล้วฉันตายเห็นน้ำตาไม่ได้อะ ครูต้อมดูเลยทรายไม่เฟกทรายไม่มุกด้วยบาเขาร้องไห้อ่ะ
คุณต้อมนะ เดี๋ยวกลับมาอีกทีนะวันพรุ่งนี้ผมจะมาเล่นคอมจะได้คราวหน้าจะได้อยากได้อยากได้คอมหนึ่งเครื่องจะได้ซื้อ Acer จะได้เซอร์เซอร์จะได้เซอร์เซอร์
แล้วพี่เดือนพี่เดือน
ผมคิดถึงพี่เดือนนะ
ทำไมอ่ะเป็นไรทำไมพี่เดือน
เพราะว่า ผมเดินไปสยามสแควร์ผมจะเจอพี่เดือนนะผมจะไปสยามสแควร์
เรื่องไหนในอารมณ์ไหนเราครูทรายเดาบาไม่ถูกแล้วเนี่ย
นะครับ
เอาค่ะแล้วบอกอ่ะสุดท้ายนี้ฝากบอกอะไรถึงครูต้อม
สุดท้ายนี้ขอ
อันนี้มองกล้องอ่ะมองมอง
สุดท้ายนี้คุณต้อมมึงขอรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะครับ
ต้อมอยู่ไหนเนี่ย
คุณต้อมมีอะไรไหนครับเนี่ย
ประโยคสุดท้ายจะบอกครูต้อมว่า
ประโยคสุดท้ายจะบอกคุณต้อมว่า
ว่าอะไร
คุณต้อมรักษาสุขภาพให้ดีขึ้นนะครับ
พอทุกวันนี้ที่เป็นอยู่ก็
เป็นหวัดน้ำมูกไหลต้องการทิฟฟี่
อ๋อครูต้อมกินอี
ทิฟฟี่
อ๋อ อ่ะบายบายครูต้อม
คุณต้อมบ๊ายบายนะ กู๊ดบายลาก่อน